ท่าเรือป้าแคงนะคะนัดไต่ 7:30 วันนี้เราไปกับไต๋เต่า ไต่ดังแสมสารนะคะ จองเรือนี่ข้ามปี จองตั้งแต่ตุลาปีที่แล้ว นี่ได้ไป 30 ตุลาปีนี้ เป็นการจองเรือที่นานที่สุด
อันนี้ไม่หลุดหรอก
ไต่บอกว่าให้ลงเรือได้เลย
เออไต่บอก
แต่ไม่รู้จะลงยังไง
ชัดเลย
หาว่านะ อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เอาพี่บ่าวหายไปขี้จ้ะ นู่นไต่ไปจ่ายค่าจอดรถมานะคะ100 บาท ไต่ไปซื้อ ซาบิกิให้ เราบอกเรามีมา5แต่บอกไม่พอ เดี๋ยวดูกัน ว่า ไต่จะตกแนวไหนวันนี้ อากาศสดใสมากๆวันนี้ ขอให้เป็นทริปที่สดใส
อ้าวทิ้งเลยครับ ต้องไปเลยปล่อยไปแล้ว
ถนัดซ้ายไง ค่อยๆฮะ
เฮ้ย
เอาขึ้นก่อนนะครับสายเบ็ดอ่ะ
ขึ้นหมดแล้วครับ
ใครแกล้งใครแกล้งใครแกล้งดนตรีนะ
หมานี่ โยกหน่อยนะครับโยกขึ้นค่อยๆค่อย
เบาๆอย่างนั้นครับ
นานแหละครับ แวบ
อยู่ไหนเหรอ
ไกลแล้วอีกหน่อยเดียว
โปรโมเตอร์อินทรีย์สองทริปเลย
ไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย เขาคนนั่งหาเหยื่อจะแย่งเขาได้ไงเนี่ย
ตาบาปเลยนะ
ของจริงเลยนะ
ติดพิษเลยนะ
เบาๆเบา
มันวิ่งอยู่มันวิ่ง ค่อยๆเรื่อยๆ
โอ้
อะไร เอ้ยเอ้ยคือมีคนเอ้ยแบบเนี้ยได้ยินเสียงเอ้ยตกใจเลยฮะ
ยอมเถอะฉันไม่ถนัดมือซ้ายเถอะบู ยังอีกยังอีก มาลูกมา ขอดูหน้าหน่อย
สุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้
นู่นเว้ย
โอ้
โอ้ยอย่าไปกลับมา
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
จะขอ
เดี๋ยวข้างบนนี่สายเตรียมละ
ทำไมเบอร์อะ
รอตะขอแน่ดิ
มาแล้วมาแล้ว
ทำไมเบอร์
ภาพเบอร์
ป้าเบอร์พี่เวีย
เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นกับเรา
กดดีพี่ป่ะ
โอ้ยังวิ่งอยู่นะครับ ยังวิ่งอยู่ครับ อุ้ย ใหญ่นี่หว่า
มาแล้วมาแล้วปัดเปรียวปัดเปรียว
ใหญ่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 
โอ
เธอมีน้ำหรือ
้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกเปิดหน้า
ไม่ต้อง
เปิดหน้าแล้ว
เปิดไปเลยอ่ะแล้วถือให้ผมแป๊บนึง
ระวังระวังปาก
เรียบร้อยครับอินทรีย์ครับน้ำเช้าขอบคุณครับที่รับชม
โอ้ยหลุดหนึ่งแล้วก็กินซ้ำเลยนะจ๊ะยังไม่ทันเอาขึ้นเลยจ้ะ โปรการเขาก็มาเขาจะปลดล็อกจากจิกนะครับเนี่ยงานเนี้ย โอ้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  โอ้ยโปรไผ่โอ้ยนั่งเฝ้าคันเพื่อนแล้วเออโอ้ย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 
เฮ้ยไม่เห็นจำเป็นต้องตกก่อนเลยนะ
เอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ ขิงกันอีกแล้ว โปรบิ๊กว่าไงโปรการมาอีกแล้วนะจ๊ะโอ้ วิ่งอีกแล้ว
เฮ้ย
นี่
เล็กใหญ่นับหนึ่งนะ
นับเอ้ยปัดเปียวปัดเปียว
ฝั่งแล้วเนี่ย
เอ้ยตะดึงตะดึง อ๋อ โอเค
เฮ้ยปลดล็อกแล้วพี่
วู้วู้วู้
จิ๊กเลยหย่อนนี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หย่อนนี่ นาทีฉุกเฉินเลยอ่ะ ใหญ่เนี่ยไซส์เนี่ย
ไปไปไป
เฮ้ยไผ่เอาไว้ใหญ่กว่าเขานะ
อ้าวมาจ้าโอ้ย เสียงมาดีเสียงมาดี
เอาเยอะ
เอ็งก็ถือไว้ทางนั้นเองเดี๋ยว
เด็กอ่อนมันไม่กล้าปรับด้วยเนี่ย
และ
เดี๋ยวขาด
นั่นแหละประมาณนั้นเพราะสายเป็นเล็กสาย เวลาเราปั่นนะเวลาเราเอาลงอ่ะ อย่าให้มันหย่อนมาก
เอาละครับ
ไม่ใช่ไง
ไผ่
ไม่ใช่งั้นปั่นให้ทันอ่ะเนี่ยไม่ใช่ หยุดนะอย่างนั้นแหละ ต้องปั่นให้
พี่ไง
แล้วเอาขึ้นก่อน
จังหวะเนี้ย
ไม่ว่างตอนนี้ไผ่บอกไม่ว่าง ไม่ว่างจะเคลมใคร
เนี่ยติดตัวขึ้นมาเนี่ย
ทำไมอ่ะมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เตือนนะ
เฮ้ยมันออนอยู่นะมันสู้อยู่เนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เวลาเราปั่นให้สายตึงตลอดนะ
โอ้พี่เวียต้องหาปลาสากเพิ่มอะไรเงี้ย
เอาให้ตึงอีก
กินปลาสายอีกแล้วเหรอ
เอาให้ตึงอีก
ใช่
วะ
ปั่นให้เร็วอ่ะปั่นเฉย
ไม่เห็นตัวเลยนะครับไผ่
กินแต่ประสาทแถวเนี้ย
โชว์ตัวหน่อยจ้า
งงเลยนึกว่าดึงสายผมเล่น เมื่อกี้อะ นึกว่าดึงสายผมน่ะ
ดังปรี๊ดเลย
ปล่อยแล้วเหรอครับ ปล่อยปุ๊บเอาเลยอ่ะโอ้โหมันช่างแบบดวงจริงๆว่ะ
เกือบแล้วพี่บ่าว
ดวงเนื้อ
ดวงจะเจ็บตัว
นะ นิ้วฉีกนะ
เมื่อกี้ตอนแรกสายพันกันอยู่ แล้วกำลังแก้
นิดเดียวครับมาถึงแล้วนิดเดียว
อีกนิดเดียวครับนิดเดียวมือพี่เบา นิดเดียวโดนมือพี่เบา
ไอ้วะ
ตอนนี้พี่เป็นคนเจอปราสาท
นี่ อ๋อเป็นคนให้จังหวะ
เอา action
อ๋อ
ปล่อย
ไหน
อ๋ออ๋อเป็นจังหวะเป็นจังหวะ เอาดีกันใหญ่ละตอนเนี้ย มีของมีเครดิตในตัวกันใหญ่
แต่พี่บ่าวพันนี่พันดีจริงๆครับ
ไหนละไพ หน้าตาดูเหนื่อยๆนะอิดโรยอ่ะดูอิดโรยเราไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่มีแรง
พักนี้เราด
กลัวหลุดใช่ไหม
ู
จิกจิกแต่เช้าอ่ะพายออก
ไม่ค่อยมีแรง คือว่ากลัวหลุดไง ไม่ใช่มีแรงหรอกกลัวหลุด นั่นแหละเล่นมาตาม step เราอะ ต
เดี๋ยวก็มาวิ่งอีก
ามใจเลยเล่นเล่นแบบตามใจอะ แต่คอยปั่นให้มันดึงไว้ตลอดอะ
เฮ้ยมาโอ
โอ้้ย
ใหญ่วะไม่ใหญ่หรอเท่าเดิม
ใหญ่อยู่นะหนูว่าโอ้ยลอยแล้วจ้ะยอมแล้วจ้า อุส
จบ
ไหนพูดถึงพี่จิ๊กหน่อยแล้ว
จะขอมือก็ถือปลาอีกเว้ยน้องกู
เดี๋ยวนะขอ
โอเค
จับไว้นะจับไว้กันนะจับนะ
หมายต่อมานะจ๊ะ
เรือน้ำมัน
เงินน้ำมันลิตรละ10 บาท ว่างก็ออกมาเติมกันนะ <laughs>
speed ให้เร็วที่สุด ลงเรือเขา เข้าไปดัก
โอ้ย
ไอ้ดับเครื่องเลย
ฮะดับไม่ได้นะแต่เขาเรือน้ำมันแหละ
เอาอีกแล้วไต่โน่นอีกแล้วโอ้โห แทบจะฟาดนะ เอา
กินคู่ครับไอ้ซีกินคู่ครับ ยก
โอ้
ไอ้ซีกินคู่ครับ
นายกที่การ เอ้ยแหวนแหวนแหวน
ถ่ายกับจิ๊กหน่อยถ่ายกับจิ๊กหน่อย เป็นแว้นเรียบร้อยหลุดไปแล้ว
เอา โอ้โหเอาแล้วจ้า
ว้าว
พี่เบาเร็ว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 สู้เขาพี่เบาเร็วแล้วคันฉันก็โดนดึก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 
ทำไมวะ ยากจัง
ดูคันฉันดูคันฉัน แล้วพี่บ่าวก็ติดแต่เราต้องยอมเราต้องยอม เอารอก่อนนะเจ้าปลา เอาพี่บ่าวเร็วเดี๋ยวปลาต้องจัดรูด เยอะเยอะมาแล้ว มีใจไหมล่ะ
ไงอะ ตกเรืออีกแล้วเนี่ย
ปลาหลุดเลย โอ้ยเดี๋ยว โอ้มาแล้วลอยมาแล้วตาดา
อ่ะโชว์ถ่ายรูปหน่อย เองเลยนั่งเงียบเงียบ
หู อะไรครับเนี่ย
เองเลย
เออขันฉันโอ้
อย่ามือไปไว้นะกัดขาใช่ไหมกินแล้ว
ยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวเอา มักน้อยเหรอเรามักน้อยเหรอเราแค่ปลาสากเหรอ
นอกกันแหละจริงๆอะค่ะ
โอ้ยอย่าฉันก็ไม่ได้
อะไร
ทำไมปลาสากวิ่งแรงจังอะพี่บ้าเออเยอะเยอะ เออ สู้เขาโอ้ยยอ เออโชว์เสียงลอกหน่อยสิ เออ ไกลยังเออเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไผ่มาดูมาดู
แล้ว
โอ้
เกี่ยวหางมา
โอ้ยมันนักเนอะอย่างเงี้ย
ปี เอา ขึ้นมาอีกแล้วครับ
คิดดูว่าเหวี่ยงอินทรีแบบ นึกว่าปลาแบบไม่มีค่าเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูเหวี่ยงกันอย่างนี้ได้ไงอินทรี
ตาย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 โอ้ย
ฮะปลาเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ปลาอะไร
อย่างกับสีเสียด ก็สีเสียดเลย
เหวี่ยงขึ้นมาเลยเออ โอเค ทำไมเราทำอย่างนั้นล่ะไพ
โอ้โหสายแดงโอ้
โอ้
สวย
โอ้สี่ตัว
จับไว้นะจับไว้จับไว้
เอาตะขอให้แก
รอบครับ โอ้ตัว
เอา
ทำไมเป็นตัวนี้ได้ไงวะ
ทำไมดูดึงมาอย่างแรง
เสียชื่อหมดโอ้ อายกล้องอ่ะ ดูครับอัดนานไปหน่อยฮะ
เด็กน้อง
เลยมันตัวซิ
ตัวหดตัวหด
อัดนานไปหน่อยโทษที
โหสากใหญ่กับอินซีอีกนี่หว่า
เฮ้ยใช่เหรอ <laughs> ก็ถึงว่าไงเทียบไม่ได้นะ
โอ้เก๋า
เก่าฉันใหญ่กว่าสายใหม่อีก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
อย่างนี้แมนยูชนะแน่เลยคืนนี้
น้องคันหนักเลยนะ
อู้อู้อู้ บายบายสมัยสายสรุปทริปวันนี้หน่อยของการ
โอ้ย
ยังไง
ไม่บอกสคริปต์เลยอะ
เฮ้ยมันต้องเลียว
ต้องเลียวเลยอ่ะ
วันนี้ยังไง
วันนี้โดนสายลอยสองตัว แล้วก็
ได้อินซี
ปลาอินทรีสายลอยสองตัว แล้วก็
จิก
จิกโดนผมโดนสองตัวพี่บ่าวสองตัว
รวมไปเลยทั้งหมดเราได้11 หางนะ
รวม ทั้งหมด 11หาง
งั้นก็ปลาเก๋านะคะ ปลาอะไรบ้างอันนั้น สีขน
อะไร
ปลาแดงบาบา <sighs> หมดพลัง